ขอย้อนถาม moment ฉลองวันเกิดกับคุณโฟมหน่อยเป็นยังไงบ้างสำหรับปีนี้
ครับ โอ้ ครับ ก็คือนั้นไป อ๋อผมไปทำงานที่ฝรั่งเศสแล้วก็เลยแบบว่าแอบแบบไปแวะเที่ยวกันต่อนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าไป happy birthday วันเกิดเขาที่นั่น
ก็แบบเป็น moment แบบ
ใช่ก็เป็น moment
หวานชื่นเหมือนเดิม
หวานชื่นน่ารักน่ารักครับจริงๆก็เป็นกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออ birthday อะไรเงี้ยก็ตลกดี
เป็นทริปที่เขาแบบประทับใจเพราะว่าไปอยู่ในประเทศที่แบบโรแมนติกด้วยนะบรรยากาศอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะประทับใจมั้งแต่ว่าคือเอาจริงๆอ่ะผมก็บอกเขามาตั้งแต่แรกก็แหละว่าแบบปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้นะ <laughs> แบบว่าคือไม่ได้มีของขวัญให้แต่ถ้าเกิดอยากได้อะไรก็เดี๋ยวลองบอกดูอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษให้แต่ว่าคือผมว่ามันก็เป็นอีกปีหนึ่งที่น่ารักแหละเพราะว่ามันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
หลายๆคนจะเราว่าแบบเรียบง่ายแต่บรรยากาศสุดโรแมนติกมากพี่เจมส์หวานมากอะไรอย่างเงี้ย
น้อยแต่มาก
ใช่ น้อย
เออ
น้อยน้อยแต่มากครับ เรียกว่า ครับ น่าจะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับคือด้วยความที่ผมก็เคยถามเขาว่าแบบอยากจัดงานไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรเงี้ยซึ่งในตัวเขาเองอ่ะเขาก็ เป็นคนไม่ชอบหมายถึงว่าคือเขาไม่ชอบแบบว่าแบบเออกระเลิกอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับเขารู้สึกว่าแบบคืออยากมีแบบการนั่งคุยกันนั่งกินข้าวกันกับแบบว่ากับแบบผมหรือว่าแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็พอแล้วอะไรเงี้ยในตัวของเขาก็เลยแบบส่วนใหญ่มันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้อะไรเงี้ย
สำหรับคู่เราคือคบมานานแต่ว่าความหวานก็ยังเหมือนเดิมเราแบบ เหมือน เรื่องนี้เรา เติมความหวานอะไรยังไงกันคะ
เติมความหวาน เออแต่ว่าก็จริงครับ ผมกำลังหมายถึงว่าพอถามมาผมก็เลยลองเปรียบเทียบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย เออ ผม เออแต่ก็จริงครับ
หรือว่าเราคุยกันตลอดหรือแบบอะไรยังไง
เติม เออเติมมันยังไง
คือผมว่ามันเป็นความเข้าใจแหละหมายถึงว่าคือมันเป็นการ connect กันที่แบบมันมีความเข้าใจอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่เราใช้ชีวิตแบบ ในการทำงานหรือว่าใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยครับคือเรา ก็พยายามแบบสังเกตซึ่งกันและกันแล้วก็พยายามแบบเติมความหวานให้กันและกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบบรรยากาศเนี้ยมันคงอยู่ ลักษณะเนี้ยแบบไปเรื่อยๆหรือว่าตลอดไปอะไรเงี้ย
แล้วในโอกาสพิเศษแบบมีที่เป็นหวานพิเศษบ้างไหมคะ
ไม่มีด้วยครับ
อ๋อ
ไม่มีด้วยคือ มันอาจจะเป็นหมายถึงว่าที่เราตั้งเป้ากันไว้ว่าคือเราอยากจะมี moment อะไรแบบเนี้ยในทุกๆวัน
อ๋อ
เราก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าจะให้มันมากกว่านี้หรือว่าพิเศษไปกว่านี้มันจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่อยากให้มันแบบอยากให้มันหวานในทุกๆวัน
ก็คือพิเศษทุกวัน
ก็คือพิเศษทุกวัน
ก็คือพิเศษทุกวันนั่นแหละครับ
แต่ทริปนี้ก็คือแบบยังไงคะเรื่องแบบเบบีเนี่ยคนก็ยังลุ้นอยู่เนาะ
เป็นน้องฝรั่งเศสหรือเปล่า
ใช่ ก็ฝาก <laughs> ก็ฝากลุ้นกันต่อไป
เออ
ฝากลุ้นกันต่อด้วยนะครับคือจริงๆเราก็มีแผนเที่ยวกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีนี้ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เราไปเที่ยวกันเสร็จแล้วเราก็จะมาคุยเรื่องนี้กันจริงจังเลย
อืม
แต่ว่าคือช่วงที่ผ่านมาเราแบบยังคงทำงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอองั้นเดี๋ยวปีเนี้ยเราลองแบบว่าเราลองไปในที่ที่แบบว่าเราอยากไปกันก่อนอะไรเงี้ยแบบว่าสองคนอะไรเงี้ย
แต่อย่างเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าดูแลสุขภาพเตรียมความพร้อมกันไว้อยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับก็ออกกำลังกายสุขภาพก็ค่อนข้างแบบปกติก็แข็งแรงทั้งคู่ ก็ต้องรอลุ้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ายังลุ้นกันอยู่
แต่บอกว่าเราไม่ได้แบบคิดว่าเราจะเป็นแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่าจะต้องตามทันลูกจะต้องแบบเป็นคุณพ่อคุณแม่แบบ วัยรุ่นอยู่อะไรอย่างงี้ไหมเราต้องรีบไหม
คือหมายถึงว่า แบบรีบเพื่อจะเป็นวัยรุ่นในการแบบมี
เออแบบว่าจะได้ทันโตทันลูกเออแบบลูกโตทันเออลูกโตทันลูก
ป๋อหมายถึงว่า ลูกโตทัน ลูกจะได้ลูกโตทันคือเราจะได้ไม่แก่ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอาเข้าใจเข้าใจเข้าใจก็
ลูกโตทันเออ เออ
เออ เคยคุยกันไว้ว่าก็อยากจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าคือสุดท้ายมันจะแบบมันจะไปจบที่แบบเมื่อไหร่อะไร
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราก็นี่แหละผมว่าก็ต้องแบบรักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
แต่ก็คืออยู่ใน plan ที่เราแบบ plan กันไว้ทั้งคู่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับแต่ว่ายังมีแผนอยู่ยังมีแผนอยู่
โอเค
อ๋อครับ
ช่วยผ่านทางพี่บุ๋มเนาะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็จริงๆก็มีช่วยผ่านทางพี่บุ๋มไปด้วยครับก็จำนวนหนึ่งแต่ว่า
อืม
ก็มี ครับแต่จริงๆมันคือมันมีหลายๆที่หมายถึงว่าที่ผมเห็นแล้วก็ได้มีโอกาสไปบริจาคที่โรงพยาบาลน่านด้วยตอนที่เจอประสบ ตอนน้ำท่วมอะครับคือเห็นแล้วอุปกรณ์การแพทย์ก็น่าจะแบบเสียหายเยอะรวมถึงหลังคาอะไรเงี้ยครับก็ได้มีร่วมไปบริจาคแล้วก็มีแบบมี น้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยก็ทั่วๆไปทั่วๆไป
ค่ะอันนี้ก็คือแบบเจมส์ติดตามข่าวสารอะไรยังไงบ้างคะเราแบบส่งกำลังใจยังไงบ้าง
คือผมก็ ติดตามข่าวสารเหมือนคนไทยทุกคนเลยครับหมายถึงว่าเราก็เห็นแบบสถานการณ์แล้วก็สภาพใน คือไม่ว่าจะ เหตุการณ์ไหนก็ตามอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็พอเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็น คือมันก็เป็นเรื่องใหญ่มากประมาณหนึ่งแล้วก็มันมีคนเดือดร้อนเยอะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบว่าเราช่วยกันได้เราก็อยากจะช่วยแบบ ในเต็มที่อยู่แล้ว
ขอเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจเล็กๆส่งไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับส่วน เล็กๆที่แบบว่าอยากจะส่งทั้งกำลังใจแล้วก็ความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้
อยากให้ฝากส่งกำลังใจให้พี่ทหารด่านหน้ารวมถึงผู้ที่แบบประสบภัย
ครับก็จริงๆก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารที่เป็นด่านหน้าด้วยที่เป็นแนวหน้าที่คอย ปกป้องพวกเราที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ อยากจะส่งกำลังใจถึงผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยแหละครับ ในพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหนักพอสมควรก็เป็นกำลังใจให้ผมมาก
ฝั่งภาคเหนือด้วยค่ะพี่เจมส์ที่น้ำท่วมกันอยู่
ๆครับ อ๋อครับผมก็ ทางภาคเหนือด้วยครับทางภาคเหนือด้วยแต่จริงๆภาคเหนือก็หนักพอสมควรครับแล้วก็คือ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงหมายถึงว่าคือคุณพ่อคุณแม่แบบมีเพื่อนอยู่ที่น่านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปแล้วก็เราก็เห็นว่าแบบในพื้นที่ที่ปกติที่แบบไม่เคยท่วมเลยหรือไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยก็ พอตอนนี้น้ำลดลงมาแล้วแต่ว่าก็คือเละกันแบบหลายพื้นที่เลยก็ต้องใช้เวลาในการคลีนหรือว่าการบูรณะกันอีกแบบ อีกเยอะมหาศาลเลยครับก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจด้วยนะครับ
พี่เจมส์คะแล้วก่อนหน้านี้ที่แบบเราลุยถ่ายหนังถ่ายละครค่อนข้างเยอะแล้วสุขภาพมันแบบเสียไปนิดนึงอะไรเงี้ยตอนนี้เรา balance ได้โอเคแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้กลับมาดีแล้วครับกลับมาดีแล้วอันนี้ก็ชีวิตก็ค่อนข้าง balance ได้แบบ ลงตัวขึ้นเยอะมากเยอะมากเราก็พยายามจัดการเวลาให้ดีแล้วก็แบบว่า ตั้งใจแบบทำแบบทุกๆอันเลยครับ